กลับมาติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง NBT Talk ครับ การระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่า เมอร์ส นะครับที่กำลังมีการระบาดที่เกาหลีใต้ตอนนี้จำนวนของผู้ที่ถูกกักบริเวณไว้นะครับเพื่อที่จะควบคุมโรคนั้นที่เกาหลีใต้มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าราย ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เองครับกรมควบคุมโรคก็ได้มีความเป็นห่วงในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นประเทศที่ไม่ไกลจากไทยเราเลยนั่นคือที่เกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีประชาชนคนไทยเดินทางนั้นไปมาไปเที่ยวกันตัวเลขค่อนข้างจะสูงทีเดียวที่เกาหลีใต้ วันนี้มีการจัดประชุมกันครับในส่วนของกรมควบคุมโรคและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อที่จะเป็นการจัดประชุมนะครับเพื่อทบทวนถึงการเฝ้าระวังการติดเชื้อ และก็การที่จะป้องกันยังไงไม่ให้มีการระบาดแพร่เข้ามาสู่ในประเทศไทยครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับกับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคในวันนี้ที่จะพูดคุยกับเรา ท่านนายแพทย์โสภณเมฆธนอธิบดีกรมควบคุมโรคสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิรศักดิ์และผู้ชมทางบ้านครับ
ครับท่านอธิบดีครับณขณะนี้สถานการณ์ของไวรัสโคโรนาเมอร์สนะครับที่กำลังระบาดหรือว่าเกิดขึ้นที่เกาหลีใต้ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
คือเราตามข่าวดูนะฮะตอนนี้ป่วยจริงๆเนี่ยสามสิบราย
ครับ ครับ
นะครับและเสียชีวิตไปสองราย นะครับ จริงๆเคสแรกเนี่ยรายแรกเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับคนทางเกาหลีใต้แล้วก็ไปทางตะวันออกกลางครับ
ครับ
นะครับไปตั้งแต่ประมาณสิบแปดเมษายนจนถึงสี่พฤษภาคมคือเหมือนไปธุรกิจประมาณสักสี่ประเทศได้นะครับกลับมาที่เกาหลีในวันที่สี่นะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมีอาการมีไข้นะครับเขาไปที่คลินิกก่อนนะครับไปหาที่คลินิกแห่งที่หนึ่ง
ครับ
นะครับรักษาอยู่สักสามครั้งไม่ดีขึ้นก็ไปนอนโรงพยาบาลแห่งที่สอง
อืม
นะครับนอนอยู่ประมาณสักสามวันได้นะครับ นะก็ออกจากโรงพยาบาลนะฮะไม่ดีขึ้นนะครับไปที่คลินิกแห่งที่สาม นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยไปที่โรงพยาบาลแห่งที่สี่ นะครับแล้วก็จนวินิจฉัยได้นะครับป่วยตั้งแต่สิบเอ็ดนะฮะวินิจฉัยได้เนี่ยคือวันที่ยี่สิบพฤษภาคม
ครับ
นะครับเขาก็รายงานทางองค์การอนามัยโลกนะครับแล้วก็มีข่าวออกมานะครับแล้วก็มีการติดติดเชื้อครับนะคนที่สองนี่คือภรรยาที่ดูแลนะฮะ
อืม ครับ
คนที่สามนี่คือผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนะฮะอยู่ในห้องห้องเดียวกันนะฮะแล้วก็รายที่สี่ก็เป็นลูกของอ่าผู้ป่วยคนที่สามนะครับรายที่ห้าเนี่ย
อืม ครับ
มาเป็นที่คุณหมอครับคุณหมอที่คลินิกแห่งที่สามนะครับแล้วก็มีคุณพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งที่สองกับพยาบาลอีกคนหนึ่ง จากคลินิกแห่งที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีผู้ป่วยซึ่งนอนอยู่ในแผนกเดียวกัน
ครับ
นะครับโดยสรุปเนี่ยนะตอนที่ยี่สิบห้าคนเนี่ยนะฮะเป็นคนติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยยี่สิบสามคน
ยี่สิบสามคนครับ
นะครับแล้วก็ยี่สิบสามคนก็เป็นคนป่วยหนึ่งคนแล้วก็เป็นภรรยาซึ่งอาจจะติดมาจากที่บ้าน อันนี้คือคือบทเรียนที่เราได้จากทางทางเกาหลีใต้นะครับนี่ถ้าไปดูที่ตั้งแต่จริงๆไอ้ตัวโคโรนาไวรัสนะฮะสายพันธุ์สองพันสิบสองเนี่ย มีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วครับ
ครับ
นะครับตอนนั้นเกิดที่ทางประเทศทางตะวันออกกลางที่ซาอุดิอาระเบียนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็มีรายงานอยู่ประมาณสัก หนึ่งพั สี่ร้อยเศษๆได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เศษๆได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยคน นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราดูก็คิดว่าไม่ได้ไม่ได้แพร่โรคง่ายนะครับ หนึ่งคนอาจจะแพร่ไปถึงอีกหนึ่งคน นะครับ แต่ที่เกาหลีเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อซึ่งเราก็ตามดูอยู่ข้อมูลนะครับ หนึ่งคนขนาดนี้แพร่ไปแล้ว สามสิบ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูพรุ่งนี้ต่อว่าจะแพร่อีกแค่ไหน นะครับ แล้วก็อาจจะเริ่มเริ่มไม่ใช่วงที่หนึ่งและการติดโรคเนี่ย
อ๋อ
วงที่หนึ่งก็คือคนไข้คนที่หนึ่งที่มาจากเกาหลีแล้วก็ติดจากคนข้างเคียงที่ไปสัมผัสกับเขา
ครับ
ตอนนี้เริ่มมีวงที่สองและวงที่สองก็คือคนที่ติดจากคนที่หนึ่งแล้วก็ไปแพร่ต่อ นะครับ แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือมีคนนึงเนี่ยนะ ก็คือเป็นลูกของผู้ป่วยคนที่สามเนี่ยที่ทางการเกาหลีบอกให้กักตัวไว้แล้วเฝ้าดูอาการเนี่ย
ครับ แต่
ปรากฏว่าออกนอกประเทศ
ไปเมืองจีน
นะครับ
ครับ
ไปเมืองจีนแล้วก็ไปไปถูกกักที่เมืองจีน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่เมืองจีนก็ตรวจแล้วก็ยืนยันว่าเป็นไอ้โคโรนาเมอร์สโคโรนาไวรัสด้วย
ครับ
อันนี้นี่คือสถานการณ์นะครับมีทางทางท่านครับผม
คุณหมอครับ ตอนนี้คือความรุนแรงของเจ้าตัวไวรัสนี้มีมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าเกิดพูดอย่างนี้มันถึงสถานการณ์มีการแพร่ระบาดหนึ่งคนประมาณ สามสิบ คน มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควร การเสียชีวิตก็มีด้วย
ครับ
ความรุนแรงเป็นยังไงบ้างฮะคุณหมอ
ครับ คือมันตั้งแต่เป็นอาการน้อยๆ
ครับ
จนไปถึงรุนแรงจนเสียชีวิตได้ครับ นะก็มีบางรายนะฮะที่ว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีอาการเป็นหวัดธรรมดามีไหมมีครับ
อืม
นะครับไปจนถึงรุนแรงนี่ก็คืออาการเป็นแบบปอดบวมระบบทางเดินหายใจล้มเหลวไตวายนะครับแล้วก็เสียชีวิตเพราะฉะนั้นสเปกตรัมของโรคมันเนี่ยกว้างมาก
ครับ
นะครับในรายที่รุนแรงนี้ก็อาจจะเสียชีวิตได้ถึง
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่เกาหลีเนี่ยนะครับตอนนี้เสียชีวิตไปสองคนจากทั้งหมดสามสิบ
ครับ
นะครับก็เพียงเสียชีวิตประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆใช่ไหมฮะอันนี้ก็เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องต้องตามดูต่อนะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเพิ่งพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับแล้วก็คงต้องสั่งสมองค์ความรู้แล้วก็ต้องดูแลต้องจัดการโรคนี้นะครับ
ครับ เบื้องต้นเลยการฟักตัวของโรคนี้หลังจากที่เราได้รับเชื้อมาเนี่ยฟักตัวใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ เห็นบอกว่า สิบเอ็ด เนี่ยมารู้วันที่ ยี่สิบ ในส่วนของผู้ที่เสียชีวิตรายแรกเนี่ยฮะ
ของเขาเนี่ยเจ็ดวันเนาะ
เจ็ด วัน
รายเนี่ยที่เกาหลีก็โดยทั่วไปเนี่ยคือได้ตั้งแต่สองวันจนถึงสิบสี่วัน
ครับ อืม
ตอนนี้ที่นานที่สุดก็คือสิบสี่วันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวสิบสี่วันนี่แหละถ้าเกิดว่ามีใครที่ไปตะวันออกกลางนะครับประเทศที่มีการระบาดแล้วกลับมาแล้วมีไข้ขึ้นภายในสิบเอ็ดวันเนี่ยต้องบอกคุณหมอครับ
ครับ
นะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นโรคนี้ได้ครับ
หมายความว่าดูสังเกตที่ไข้ใช่ไหมคนที่จะป่วยเป็นโรคนี้ลำดับแรกเลยเนี่ยคือเป็นไข้ก่อนใช่ไหมคุณหมอ
เอ่อพวกโรคนี้จะมีไข้นะครับมีไข้เนี่ยเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร้อยคนที่ป่วยโรคนี้จะมีไข้นะครับมีอาการเหมือนของทางไอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการหายใจเหนื่อยหอบก็คือเรียกว่าระบบทางเดินหายใจนะครับ
ครับ
อาจจะมีอุจจาระร่วงร่วมด้วยได้มีคลื่นไส้อาเจียน นะครับพวกนี้แล้วเราก็ดูจากประวัติว่าไปในเขตซึ่งมีการติดโรคมานะครับคุณหมอเขาก็จะต้องเอาเสมหะ
อืม
นะครับเอาไปตรวจ นะตรวจดูว่าเป็นเชื้อชนิดนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ อย่างนี้แสดงว่าพาหะในการนำโรคคือในเรื่องของระบบทางเดินหายใจใช่ไหมครับ การแพร่ในอากาศ หรือว่าในส่วนของการไอจาม หรือว่าสารคัดหลั่งต่างๆที่เราไปโดน นี่ก็สามารถที่จะติดโรคได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับอันนี้ทางภาษาการแพทย์ก็เรียกว่า droplet ก็คือไอจามออกมา
ครับ
จากเสมหะจากอะไรเนี่ยนะครับก็ไปถึงอีกคนหนึ่งได้ก็เหมือนเหมือนกับเป็นเรื่องของของไข้หวัดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะป้องกันก็คือเรื่องการไปสัมผัสใกล้ชิดกับกับคนที่ที่ป่วยนะครับเขาไอจามรดมาอย่างเงี้ยอย่างอย่างคนป่วยกับภรรยาอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เกิดได้หรือว่าคุณหมอคุณพยาบาลที่ดูแลนะฮะหรือแม้แต่ผู้ป่วยใน
อืม ฮะ ครับ
วอร์ดเดียวกันในตึกเดียวกันเพราะฉะนั้นที่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือคือโรงพยาบาลเนี่ยต้องตรวจจับให้ได้อย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยทางเกาหลีเนี่ยถึงสี่โรงพยาบาลนะครับกว่าจะตรวจจับได้นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็คือระบบของเราต้องต้องตื่นตัว
ครับ
นะครับต้องมีซักประวัตินะฮะตั้งแต่เข้าไปโรงพยาบาลมีติดป้ายแล้วให้แจ้งประวัตินะครับแล้วถ้ามีอาการภายในสิบสี่วันเนี่ยเราก็ถ้าสงสัยก็ต้องตรวจโรคนี้เลย
ฮะ
นะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยคือต้องต้องตรวจจับให้ได้เร็วที่สุดอันที่สองคือระบบป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลทำไมคนไข้จากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นระบบการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยต้องต้องเข้มข้นเต็มที่นะครับวันนี้เราก็ประชุมกันนะตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีท่านสั่งการว่าเรามีระบบที่ตอนนั้นเตรียมการเรื่องอีโบลาไว้แล้ว
อืม ครับ
นะครับมาดูซิว่าต้องเข้มข้นอะไรยังไงบ้าง นะครับก็คงวันนี้มีการประชุมสรุปกับทางทุกกรมนะครับแล้วก็ทางมีอาจารย์ทางมหาลัยมาร่วมด้วย
อืม
นะครับทางกองทัพทางภาคเอกชนนะครับแล้วก็ทางกทมวันนี้เราก็สรุปกันกันเบื้องต้นนะครับแล้วก็คงจะได้นำเสนอที่ประชุมกระทรวงในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ทางรักษาการปลัดท่านก็จะสั่งการโรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
ครับ คุณหมอครับ อย่างนี้เราจะตื่นตัว ต้องตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยไปเที่ยวเกาหลีก็เยอะ ไปทำงานตะวันออกกลางก็เยอะ กลับมานี่เรามีการในการกักกันโรคอย่างนี้ยังไงบ้างฮะคุณหมอ
คือทางทางเกาหลีกับทาง ทางจีนเนี่ยเดี๋ยวตามสถานการณ์ดูต่อ
ครับ
นะครับก็ยังคิดว่าเขาน่าจะคนที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ในอาณาบริเวณที่เขาเขากักตัวไว้แล้วล่ะ
อืม
นะครับถ้าเราไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยกับอะไรเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะติดมาเนี่ยคงน้อย
ครับ
นะครับสิ่งที่เรากังวลที่เราป้องกันหรือประเมินความเสี่ยงเนี่ยคือทางตะวันออกกลางครับ ทางซาอุดิอาระเบียทางอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามีคนไทยเนี่ยนะครับเราไปแสวงบุญ
อืม
นะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีคนไปอุมเราะห์เนี่ยอาจจะถึงหมื่นคน
ครับ
นะครับเดือนกรกฎาคมนี้จะหยุดนะครับเพราะเป็นเดือนรอมฎอนนะฮะแต่สิงหานี่จะเริ่มไป
ครับ
ไปพิธีฮัจญ์กันนะครับตั้งแต่สิงหาจนถึงตุลาเนี่ยจะกลับนะครับฮัจญ์นี่ไปประมาณสักหมื่นกับสี่ร้อยนะครับและตอนนี้ที่มาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับทางหน่วยต่างๆเนี่ยนะครับวันก่อนท่านรัฐมนตรีท่านจารัชตะก็ไปเปิดและไปเปิดว่าโอเคเราเตรียมการให้กับผู้ที่ไปไปฮัจญ์เนี่ยก็คือฉีดวัคซีนป้องกันโรคให้คำแนะนำเรื่องโรคนี้นะครับให้หน้ากากป้องกันโรคไปให้เจลไปนะครับแล้วมีคำแนะนำคือถ้าไปประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับอย่าไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนป่วย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
นะครับอันที่สองนี่คือในที่บริเวณที่แออัดเนี่ยนะครับ
อืม
นะฮะถ้าไปนี่ใส่หน้ากากป้องกันโรคซะมีเจลล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อหรือล้างด้วยน้ำหรือสบู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนซึ่งซึ่งเสี่ยงเสี่ยงที่จะเป็นง่ายๆเนี่ยคือร่างกายไม่แข็งแรงเช่นเป็นเบาหวาน
ครับ ฮะ
นะครับคนที่เป็นไตวายเรื้อรังนะครับคนซึ่งมีอาการทางระบบทางเดินหายใจเช่นเป็นเป็นหอบหืดหรือถุงลมโป่งพองนะหรือไปจนถึงคนที่เป็นมะเร็งแล้วได้ยากดภูมิต้านทาน
ครับ อืม
นะฮะคือพวกนี้คือภูมิต้านทานไม่ค่อยดีต้องต้องต้องระวัง
คือต้องระวังเป็นพิเศษใช่ไหมคือคือร่างกายเราอ่อนแออยู่เราต้องระวังพิเศษใช่ไหมคุณหมอครับ
ต้องระวังเป็นพิเศษ ถูกต้องครับถูกต้องครับนะฮะ
ครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คือทำยังไงคือทำตัวให้สะอาดพยายามหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่ชุมชนมากๆหรือว่าใส่หน้ากากในการป้องกันก่อนเลยเพื่อที่จะป้องกันเราโดยตรงก่อนนะครับแล้วก็ไม่ไปสัมผัสกับคนป่วยน่าจะเป็นทางทางออกทางปฏิบัติที่ที่สุดณขณะนี้ก่อนใช่ไหมคุณหมอครับ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็คือ ถูกต้องอันนี้คือไปซาอุดิอาระเบียและอีกจุดหนึ่งคือจากเขาบอกว่าอูฐอูฐนี่อาจจะเป็นแหล่งรังโรคอูฐนี่คืออย่าไปเที่ยวฟาร์มปศุสัตว์อย่าไป
ครับ อืม ครับอย่าไปดื่มนมอูฐดิบ
สถานที่เก็บผลิตภัณฑ์นมนมอูฐเนี่ยไม่เอาเลยเนื้อสัตว์ดิบๆเนี่ยไม่เอาเลย
ใช่ฮะ ครับ ครับผมครับ
นะครับอันนี้คือตอนอยู่ที่ที่นู่นนะฮะต้องป้องกันตัวเองนะแล้วกลับมาถ้ามีอาการมีไข้ขึ้นเนี่ยในสิบสี่วันนี้ต้องรีบบอกคุณหมอ
ฮะ ครับครับผมขอบพระคุณ
นะครับเพื่อป้องกันคนในครอบครัวกับทางบุคลากรทางการแพทย์ครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเราพูดคุยกับคุณหมอนายแพทย์โสภณเมฆธนนะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเกี่ยวกับโรคของไวรัสเมอร์สนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเรามาติดตาม NBT World กับคุณสีฟ้ากันต่อครับ